เธอไปดูใน YouTube กล้องสวยมาก อุ้ยกล้องเลิศมากหนู กล้องใน YouTube แบบเลิศมาก ส่งค่าน้ำมันมาเดี๋ยวไปไลฟ์ให้โอ๊ยจะคุ้มค่าปะเนี่ย ไม่ต้องมาคุ้มค่าแท้ กล้องใน YouTube เลิศมากหญิงเห็นทุกรูขุมขนเอาเสีย ชัดกว่าที่เธอส่งมาให้ฉันดูอ่ะ เธอลองมาดูใน YouTube เลิศมากจะบอกดูสิเห็นหมดเลยเห็นหอดเส้นเลือดอยู่แขนอ่ะเห็นชัดยิ่งกว่าฉันมองเส้นมองแขนตัวเองตอนนี้น่ะแม่ คือตอนนี้เห็นในนี้เห็นเส้นเลือดอะแต่ว่าฉันมองตอนนี้ยังไม่เห็นไม่ชัดอ่ะแต่อันนี้แบบชัดเวอร์มาก ชื่อเหมือนกันหมดเลยทุกอย่าง ชื่อคือกันไปเลยหนู ทุกช่องทางชื่อเหมือนกันหมดเลยจะเปิดช่องทางอื่นก็คือเป็นแอปส้มแอปน้ำเงินก็คือจะเปิดไลฟ์อีกแล้วก็จะเปิด ในไลฟ์ในแอปหาผู้ชายอีก ในแอปสีส้มแต่ส้มคนละส้มไม่ใช่ส้มที่เธอเคยขายของนะจะเปิดไลฟ์อีกช่องทางนั้นแล้วก็เปิดในบลูอีกเป็นเนี้ยจะเปิดไลฟ์เปิดเลยที่นี่พี่น้อง ส่งค่าน้ำมันมาเดี๋ยวไปไลฟ์ให้มาแล้วเร็วฟาร์มาแล้วเร็วหิวส้มตำแล้วเดี๋ยวรีบมาหน่อยอ่ะ อยากกินส้มตำอยู่ได้อะ แต่ระวังไหนพุ่นเนี่ย เอา <laughs> ปิดไม่ได้ ปิดได้จ้า ตั้งมันมั่วอะไรบ้าเขาเป็นถึง manager กูละงง เหนื่อยบ่ สวัสดีค่ะคุณต้นต้นสวัสดีจ้า วันนี้ไม่มีสาวผมยาวมานะ จะขายเธอก่อนวันนี้ไม่มีคนผมยาวมานะวันนี้น่ะวันนี้คนผมยาวยังไม่มาต้องมารอวันหลังนะใครจะมาดูคนผมยาวน่ะรอก่อน คนผมยาวต้องมาตอนกินส้มตำเท่านั้นนางถึงจะมาถึงจะแบบเสด็จมา <laughs> สวัสดีจ้า คุณเพนนภาเคพีสวัสดีจ้า คุณข้าวต้ม วันนี้เป็นวันที่รู้สึกว่า ทำกลับมา11วันที่10แล้วของการไปเที่ยวทะเลมา หน้าก็ยังแบบว่ายังไม่คืนหน้าดำมาก <laughs> หน้าดำมากหน้ายังไม่คืน สวัสดีค่ะคุณ เก๋งหรือเปล่า สวัสดีค่ะคุณสถาพร SP กระต่ายอ่ะใช่ไหม แมนบอจากคุณกระต่ายแมนบอหน้ายังบ่คืนพี่น้อง ไปเที่ยวทะเลมาหนายังบ่คืนตอนนี้ก็สิคิดสิซื้อบ้านอยู่ภูเก็ตแล้วล่ะเบิ่งทรงเนี่ยบ่อยากอยู่แถวนี้แล้วล่ะเบื่อ ฉันเบื่อแล้วฉันเบื่อกับชีวิตในกรุงเทพ ผู้ใดสิมาอยู่กรุงเทพก็ คิดดีๆนะจ้า เพราะว่า มันน่าเบื่อมากตอนนี้นะชีวิตในกรุงเทพนะเอาจริงคือตอนนี้น่าเบื่อจริง อะไรคุณส่งอะไรมาอีกทำไมหนูไม่พิมพ์มาหาฉันในนี้หนูจะส่งอะไรให้ฉันลูกฉันดูไม่ได้ I can read it you know ข้าวขวัญขวัญนาคุณสุโขทัย เข้า YouTube นะครับมัน search หา auto sound ลำโพงจะมีวิธีปิดมันไม่มีหรอกปุ่มปิด ถ้ามีถ่ายมาให้ดูถ้าไม่ถ่ายแล้วก็ยังบอกว่ามีอีกอะไรวะก็ไม่ได้ใช้ auto งง อะไรเข้า YouTube นะครับ search หา auto ปิดลำโพงอ๋ออันนั้นไม่รู้อะ ATT มันเขียนยังไงบ้างเขียนมาหุงข้าวหรือเปล่า งงแล้วมันบอกว่าใช้ ATTT อะ มันชอบพิมพ์ว่าปิดไปปิดไปมันจะ เรียกว่าเสียงอะไรเนี่ย VESS ขั้นแขว เปิดไลน์สิ หนูว่าจะเปิดยังไงยังไงลูก I can open Line ตอนนี้ right now เดี๋ยวต้องฝึกภาษาอังกฤษไงต้องพูดแบบกับฝรั่งเดี๋ยวต้องไปหาผัวฝรั่ง บอกกับว่าเด็กเก่งนี่เดี๋ยวจะต้องแบบว่าฝึก ใช่ไหมเราต้องแบบว่าฝึกใช่ไหมลูก สวัสดีจ้าคุณธนาพลธนาพงศ์ใช่ไหมสวัสดีค่ะคุณแองจี้ MA สวัสดีจ้า Hello good morning guys good afternoon good evening เดี๋ยว <laughs> ต่อไปก็ต้องฝึกภาษาญี่ปุ่นเดี๋ยวจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกับซามอตตี้แล้วเนี่ยซามอตตี้ฮิโบเนี่ยก็จะไปเที่ยวญี่ปุ่นกันแล้วเนี่ย จะต้องไปฝึกภาษาอังกฤษต่อ ฝึกภาษาญี่ปุ่นพี่น้อง ไปญี่ปุ่นก็ได้ผู้ชายเด้อถามโจได้อะ ได้อยู่เด้อไปญี่ปุ่นเลิศมากมีคนมาคุยด้วยนะจ๊ะยี่หลีไม่ได้บอกเลยเนี่ย เดี๋ยวขอเลื่อนนี้มาอีกนิดนึงก่อนเลิศ กล้องใน YouTube เลิศมากเลยหนูจริงๆฉันไม่ได้พูดเล่น สวัสดีค่ะ Hi Diego Hi there Good evening Good evening from Thailand ปันเดียได้ไหมเขาจะมาดูฉันทุกวันนะเนี่ยเห็นไหม Welcome Welcome to Thailand Hello Welcome สวัสดีค่ะคุณยากุซ่า โตเกียวประเดี๋ยวเลิศไหมล่ะหนูแล้วนี่แบบว่า Open Sea แบบว่า Overboard ส่งออกแล้วเนี่ยทีนี้ มีคนมาดูแบบส่งออกแล้วทีนี้ไม่ใช่แบบว่าธรรมดา นกไงจะใครล่ะหาดใหญ่บ้านเราสวัสดีจ้า มาพี่มีอย่างไม่อยู่บ้านเนี่ยใครพิมพ์อะไรมาอีกคะ อาจารย์ เสียงมอเตอร์ แบบเมื่อย สวัสดีจ้าคุณไพสมัยรสสม บูมิภาษี ภูมิuser expression โอ้ยอ่านบ่ออกพี่น้องตอนนี้ทำไมแบบว่า user แต่ละคนแบบว่าทำไมไม่ตั้งแบบ ตั้งเป็น ID ที่มันอ่านง่ายๆเฮ้ย สวัสดีจ้าคุณบีนัสคือบางคนมาแบบเป็นตัวแบบเป็นเลขอะไรมาก็ไม่รู้แบบเหมือนเลขสุ่มมาเลยอ่ะ สวัสดีจ้าคุณมีเงินร่ำรวยอ่ะไม่เหมือน Facebook นะแต่ก่อน Facebook นี่จะบังคับเราให้ตั้งแบบชื่อตามชื่อจริง เราก็จะแบบรู้กันว่าชื่อใครชื่ออะไรอะไรอย่างนี้เนี่ยก็จะเรียกง่ายแต่ตอนนี้เป็นแบบมันเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้มันรันมาเลยอ่ะ สวัสดีจากคุณ user ไก่จิกเด็กตายเด็กตาวันอย่างเงี้ย ตายแล้วทำไมตั้ง <laughs> ชื่อแบบว่าอันนี้เราเลยน่าเข้าอยู่เลย M&M 618สวัสดีจ้า test เสียงไหมจ้าได้ยินเสียงบอขอ test เสียงหน่อยจ้ามีใครได้ยินเสียงไหมตอนนี้ มีใครได้ยินเสียงไหม อันนี้เป็นรูปร้องไห้มาเลยอ่ะ user เนี้ย มีคนไลค์โพสต์เนี่ยขายดีมาก เอาเสีย สวัสดีจ้าอัน มาขายของก่อนนะวันนี้นะขายของก่อน ขออนุญาตปักหมุดนะคะคนที่เข้ามาดูตอนนี้ ขออนุญาตปักหมุด ตอนนี้ใครที่ซื้อของตอนนี้จะได้ของแถมเหมือนเดิมเลยแต่ว่าคือรายละเอียดสินค้านะก็คืออาจจะบอกไปเยอะแล้วบอกไปแบบบอกไปเยอะมากๆจนแบบว่าคือบางทีเราก็ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนเพราะว่าเราบอกไปหมดเยอะแล้วแต่ว่าสามารถบอกพูดได้ไหมพูดได้ตลอดเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ทำผลิตเองแล้วก็ทำเองทุกอย่างนั่นก็คือรู้หมดทุกอย่างแต่บางที่ก็พวกหัวสีเบาหมองนั่นสิเริ่มต้นหมองได้นะพี่น้อง ตอนนั้นก็สำหรับคนมาใหม่นะเดี๋ยวจะแนะนำอันนี้ก่อน ตอนนี้ลูกค้าเดิมเนี่ยเวลาซื้อของเนี่ยไปซื้อในแอปส้มแอปฟ้า ไปซื้อในแอปส้มแอปฟ้าหมดแล้ว แต่ว่าถ้าสมมติอยากได้โปรโมชั่นเนี่ยต้องมาซื้อในนี้ แต่ก็พยายามบอกแล้วว่ามีโปรโมชั่นมาซื้อในนี้ด้วยจ้าแต่ก็เงียบกันหมดเลยแบบจะสีมาตั้งไหนพี่น้อง มันคือยากแท้คนมาเบิ่งตอนไล่เนี่ยฮะมันคือยากแท้ แต่คงมันคงไม่ยากเกินความสามารถเราใช่ไหม ก็ใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆก็คือต้องมาซื้อในไลฟ์ตอนนี้ ในตอนนี้นะบัตรนาวส่วนใน TikTok เนี่ยจะไม่ค่อยมีคนดูนะแล้วก็ไม่ค่อยมีออเดอร์เพราะว่าเพิ่งเปิดมาใหม่นะคะแต่ว่า เอาเริ่มจากสินค้าที่ราคาถูกที่สุดก่อน ก็คือสินค้าแพมเนี่ยจะสตาร์ทอยู่ที่ 250 บาท แต่สินค้าของอย่างเช่นของโอเอซิสของแบรนด์คุณนายที่ผลิตให้เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 200 บาทคือเซรั่มล้างหน้า ลูกค้าเดิมก็มาถามอยู่ว่าคืออย่างย่ายอ่ะมันคือแบบว่าเป็นตะซื้อเป็นตะใส่แท้ จะสิเป็นต้นเอาไปไหนล่ะ พี่น้องไปหาว่าเห็นมันอยู่ใส่หรอพี่น้อง Oasis นี่ไง Oasis Cleansing Serum นี่เด็พี่น้อง สวัสดีค่ะคุณเดียว สวัสดีจ้า คุณชะเอมตอนนี้หนูอยู่ช่องทางไหนไหม YouTube เป็นยังไงบ้าง YouTube เลิศไหมหน้าเลิศหน้าเด้งหน้าได้ไหม YouTube น่ะทุกติ๊กสวัสดีจ้า คุณเทเลอร์เวอร์ชันเหมือนเดิมสวัสดีจ้าคุณพาแทนคุณดา นี่ค่ะพี่น้องอาจจะคือ อันนี้ปักหมุดไปมันจะไม่ใช่ตัวนี้นะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็คือในตะกร้าคือใส่สามารถใส่เข้าไปดูในร้านค้าได้ จะเป็น Oasis Cleansing Serum เดี๋ยวส่งไปให้ดูแล้วไงหนูทำไมหนูส่งอะไรมาแบบว่าเสียงหน้ามันดำหรืออะไรยังไงบอกฉันมาพิมพ์บอกฉันมาฉันเปิดไม่ได้ลูก มันเปิดไม่ได้ตอนนี้เปิดไปมันจะหลุดหมดเลยจำไม่ได้หรอหนูจำแม่ไม่ได้หรอว่ามันจะหลุดหมดนะลูกมันไม่ได้อ๋อ Cleansing Serum วันนี้มีขนาด90 บาทด้วยเดี๋ยวจะปรับ ใครสั่งซื้อตอนนี้ได้90 บาทแล้วจะบอกนะพี่น้อง เอาคือเป็น90 บาท งง ตอนนี้ทำไม Cleansing Serum 90 บาทคืองงมากแต่ไม่รู้แหละใครสั่งซื้อตอนนี้ได้90 บาทเอาคือไม่แน่ใจว่าเป็นขนาดเล็กหรือเป็นขนาดใหญ่แต่ปกติจะขายขนาดเดียวไซส์เดียวคือเป็นไซส์นี้ก็คือปกติแล้วอันนี้ก็คือขายที่200 บาทราคาโปรโมชั่นราคาข้างขวดนี่ก็คือ790เป็นเซรั่มล้างหน้าแบบกรด amino acid แล้วก็ผสมด้วย cocamidopropyl betaine สวัสดีค่ะ คุณเพียคุณ โอวี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเปิ้ล การนิลาพี่น้องอันก็คือมันจะเป็นเซรั่มล้างหน้าที่แบบว่ามี2ตัวอยู่ด้วยกันก็คือ amino acid กับ cocamidopropyl betaine ซึ่งมาจากมะพร้าวตัวนี้เนี่ยช่วยทำให้หน้าชุ่มชื้นเวอร์แล้วก็ล้างหน้านี่แบบว่าหน้าไม่พังแน่นอน ดูหน้าคนขายได้ตอนนี้ดำมากคือไม่อยากเอาเรื่องครีมหลายเพราะตอนนี้ดำแห้งคือไม่ดำนี่ไม่ได้แบบว่าไม่ดีแต่คือแบบว่าอยากดำไงโอ้ยดูแขนบึงแขนหลอดที่แบบพี่น้องดูแขนลอดให้ดูแขนลอดแต่อันนี้ต้องมองไม่เห็นหรอก คุณปริศนาสวัสดีค่ะโอ้ยมาเบิ่งตลอดเลยเนาะย่ายเนาะมากดไลค์ข่อยแน่มากดหมิ่นแน่ ตอนนี้เสียงมันเริ่มมาตรงกันนะวันนี้ข่อยรู้สึกได้เลยเนี่ยข่อยรู้สึกได้เลยว่าเสียงมาตรงกันตอนเนี้ย เสียงกับปากไม่ตรงกันในไลฟ์นี้ ตอนนี้ไลฟ์ YouTube น่ะเสียงดีมากเสียงเลิศเสียงจึ้งมากแม่บอกเลยเห็นไหมเริ่มแล้วว่าผม ทำไมมันเป็นอย่างนี้น่ะไม่เข้าใจมันกระตุกไอ้ใช่เอ็มมันกระตุกใช่ไหม มันกระตุกใช่ไหม มันกระตุกใช่ไหมลูก ฉันมาล่ะตัวมันจะเป็นตั้งสี่เนี่ย งงมากเลยมันฮีตอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะคะขอ ล้างแอปทุกอย่างก่อน ทำไม TikTok มันชอบใช้ทรัพยากรเยอะเวลาไลฟ์เนี่ยงงมาก งงมากแล้วก็จะค้างอะไรว่าสิใบพี่หลอกนั่นบอกอย่างนั้นใครที่ดูแล้ว TikTok แล้วมันค้างเนี่ยให้ไปดูช่องทางอื่นนะคะ มันพังแล้วใช่ไหมลูกไหนฉันดูไลน์ซิมันพังแล้วใช่ไหมพังจริงไหม ขอเบิ่งแบบหนึ่งนะคะลูก ไหนหนูส่งอะไรมา โอ้ยหนู มันค้างไหมตอนนี้เนี่ยมันเจ๊งไหมเนี่ยเจ๊งแล้วเจ๊งจริงๆค่ะ เมื่อยอะ เจ๊งมากเลยแม่กล้องค้างเลยเดี๋ยวย่ายขอปิดไลฟ์ก่อนเด้อค่ะสิว่าเปิดไมค์แป๊บนึงมันเป็นอีหยังอะ งง ชอบค้างอ่ะ TikTok เนี่ย TikTok ติ๊กแตกแต่จะอีหยังดอกจะเป็นใส่ยาก มันแบบว่า ไม่ได้เลยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่อ่ะไหนดูใหม่ซีมันจะค้างอีกไหม งงมากเลยแม่ขนาดปิดเอฟเฟกต์หมดทุกอย่างแล้วนะเนี่ย โอ้ย ค้างมันจะเปิดอะไรนะเนี่ย หรือว่ามันแบบว่าวันนี้ก็ไม่ได้โชว์เซ็กซี่ไม่ได้โชว์อะไรนะน่ะ ยังคือพังละหนูที่เนี่ยไม่ได้เลยอ่ะ อยากร้องไห้เลยทีนี้มันพังแล้ววันนี้มา เมื่อยอ่ะ เมื่อยกับ TikTok นี่ล่ะ ทำไมมันชอบพังฮะ ไลฟ์บน PC ก็ไม่ได้ TikTok นะ ใครพิมพ์อะไรมา พี่น้อง TikTok โอเคไหมเห็นไหม TikTok กลับมาแล้ว สวัสดีค่ะ คุณเคทีอ่านดูไหม คุณสตุงเป็นคุณอมภู โอ้ยตลาดอ่านไปพอดีแบบ คุณปุ๊กคุณพลอยไพเลียนสวัสดีค่ะ TikTok พังเมื่อกี้ตอนนี้ได้กลับมาเหมือนเดิมเลิศเห็นไหมล่ะมันกลับมาเหมือนเดิมแล้วหนู เมื่อกี้มันพังสนิทเลยตอนนี้มันกลับมาได้แล้ว ตายแล้วผู้ชายมาดู เสียงพัง ตอนนี้เสียงได้ไหมอุ้ยตอนนี้คนดู700 ล้านคนแล้วค่ะหนูคนที่ใช่ตัวจริงสวัสดีค่ะคุณบีสวัสดีค่ะ คุณยูเซอร์ อะไรเนี่ยคุณที คุณนิโคลสนะ คุณอุ้ม1511คุณมงคลนะ สวัสดีค่ะ Welcome everyone Good evening อันนี้ <laughs> ขายของอีกรอบนึงเลยบอฉันรู้แล้วฉันน่าจะฉันปักหมุดนี่แหละมันก็เลยค้างเลยเห็นไหมล่ะคนสั่งของเยอะจนพังเลยหนู ฉันปักหมุดไป ฉันปักหมุดสินค้าไป2 อันคนถล่มสั่งก็เลยพังเลย ไลน์ค้าง TikTok ค้างเลยลูก เอาเสีย มาขายขนมเปี๊ยะเร็ว เสียงตอนนี้เสียงพังไหมหนูตอนนี้เสียงพังไหมคุณบ้านสวนสวัสดีค่ะคุณวรพงศ์สวัสดีค่ะ คุณคิวเดย์ คุณอารีสวัสดีจ้าเอ็มบลาย่ายเหนียวย่ายปริศนาไปเลยนะคุณตาต่อ คุณอ่านวอลลี่วอลลี่อะไรนะ แต่ว่า YouTube นะไม่มีคนดูเอาไม่มีคนดูไม่มีใครนำส่งเลยแม่ใน YouTube นะไม่มีใครดูฉันเลยอ่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ YouTube คือจอสนิล่ะ อยากเปิดอันเนี้ยในอันนั้นแต่มันเปิดไม่ได้แน่นอน อยากเปิดใน Shopee อ่ะ ที่ไหนดีบ้างเปิดใน Shopee ได้อ่ะ ต้องปิดตรงนี้ออกแล้วก็ปิด YouTube เอาเดี๋ยวขอลองไหมนะคะพี่น้อง